รูปพ่อเที่ยงดูยังไง มีกี่แบบ และมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ก็เป็นคำถามที่ผมเนี่ยเจอค่อนข้างบ่อย พูดง่ายๆว่าเจอทุกวันเลย รูปพ่อเที่ยงดูยังไง มีกี่แบบ ฉากนี้เรียกว่าอะไร มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าผมอธิบายทั้งหมดในคลิปนี้ชั่วโมงหนึ่งผมว่าก็ไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมมาแยกให้เข้าใจกันง่ายๆดีกว่านะครับ รูปพ่อเที่ยงแบบสากลเนี่ยมีกันด้วยสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือ รูปพ่อเที่ยงลายมือพ่อเที่ยง ประเภทที่สองคือรูปพ่อเที่ยงลายมือท่านพ่อป่องนั่นเอง พี่ๆศิษย์ในบ้านมีดีเนี่ยก็น่าจะรู้กันเยอะแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่รู้แล้วก็สามารถผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ เรามาพูดถึงประเภทที่หนึ่งก่อน รูปพ่อเที่ยงลายมือท่านพ่อเที่ยงนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลายมือคุณพ่อเที่ยงน่วมมานาเนี่ยก็จะมีด้วยกันไม่กี่ฉาก วันนี้ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดหกฉากแล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมผ่านมือมาจากที่สอบถามพี่ๆในบ้านมีดี หรือเป็นข้อมูลสถิติต่างๆเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกฉากนี้เจอบ่อยที่สุด ตัวอย่างฉากที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฉากหิ้งเต็ม หลายๆคนรู้ว่าฉากนี้คือท่านพ่อเที่ยงนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์ของบ้านมีดีไปแล้วนะครับ ฉากที่สองคือฉากกรมอู่ อาจจะเป็นท่านรับราชการกรมอู่ต่อเรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นฉากที่ยอดนิยมเหมือนกัน ฉากที่สามคือฉากเสื้อกล้าม ฉากเสื้อกล้ามเนี่ยท่านถ่ายบนสำนักนะครับ ฉากที่สี่เนี่ยเป็นฉากที่ท่านบวช ฉากบวชเนี่ยเป็นฉากที่ผมชอบมากแล้วรู้สึกว่าจัดสร้างน้อย ฉากที่ห้าคือฉากหิ้งเก่านะครับ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยฉากหิ้งเก่ามีไม่ถึงสิบใบในวงการสำหรับลายมือพ่อเที่ยง นะครับ ฉากสุดท้ายคือฉากกรมตำรวจหรือเป็นฉากที่ท่านเนี่ยใส่ชุดตำรวจชุดกากีเรียกว่าชุดราชการละกันชุดรับราชการนั่นเองนะครับหกฉากนี้ผมไม่ได้จัดอันดับว่าอันไหนหายากกว่ากัน หรืออันไหนแรที่สุดเป็นการรวบรวมสถิติละกันว่าสำหรับลายมือพ่อเที่ยงเนี่ยมีแบบไหนบ้างส่วนใหญ่เจออยู่ในฉากไหนก็เดี๋ยวเอาไว้เป็น อี พี ถัดไปแล้วกัน ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์สัก หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมจะมาแยกให้ดูว่าฉากไหนอะไรยังไงฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับประเภทที่หนึ่งเนี่ยผมแยกฉากให้ท่านเนี่ยเพื่อให้ท่านเข้าใจได้ง่ายๆนะครับหรือพูดง่ายๆว่าถ้าเจอฉากนอกเหนือจากนี้เนี่ยท่านพิจารณาไว้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นลายมือพ่อป่องทั้งหมด ทีนี้มากันที่ประเภทที่สอง นั่นก็คือรูปพ่อเที่ยงลายมือท่านพ่อป่องนั่นเองลายมือท่านพ่อป่องเนี่ยก็ถูกแยกออกเป็นสองประเภทเหมือนกันนั่นก็คือยุคต้น กับยุคปลาย เราจะมาพูดกันถึงยุคต้นก่อนละกัน ยุคต้นเนี่ยเป็นยุคที่คุณพ่อป่องเขียนไว้ตอนพ่อเที่ยงยังมีชีวิตอยู่ หรือบางท่านรับยุคต้นมาจากมือพ่อเที่ยงก็มีให้เห็นเช่นกัน อาจจะเป็นตอนที่พ่อเที่ยงท่านมีชีวิตอยู่แล้วให้พ่อป่องท่านเริ่มจารให้ลูกศิษย์ไปใช้กันนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ เลยมีความต้องการสูงในณเวลาแบบนี้นะครับ แน่นอนครับมีราคาแพงกว่ายุคปลายหลายสิบเท่าเลย สำหรับวิธีการแยกยุคต้นเนี่ยเป็นวิธีการแยกด้วยลายมือท่านพ่อป่อง คือพูดง่ายๆว่าพ่อป่องท่านเขียนเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่ายุคนี้ท่านเขียนตอนที่พ่อเที่ยงมีชีวิตอยู่นะนั่นคือเครื่องหมายเทาะหัวแตกที่ทุกคนเรียกในทุกวันนี้นั่นเอง และอีกวิธีหนึ่งคือวิธีการดูกระดาษเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระดาษหนังไก่นะครับสองประเภทนี้ก็ถือว่าสามารถแยกได้แล้วก็ยังมีคำถามในเรื่องของกระดาษอยู่ว่าทำไมผมถึงแยกประเภทด้วยกระดาษ คือกระดาษหนังไก่เนี่ยถูกเลิกผลิตไปในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็เป็นการเก็บข้อมูลมาจากร้านกล้องหรือว่าร้านล้างรูปอะไรต่างๆ แล้วทุกวันนี้ยังมีกระดาษหนังไก่ที่หลงเหลืออยู่ไหม ผมตอบเลยว่ามีแน่นอน แล้วจะแยกยุคยังไงในเมื่อกระดาษหนังไก่ยังหลงเหลืออยู่ ถ้าเอาเป็นวิธีการดูของผมเลยเนี่ยนะครับผมจะดูสองอย่างเป็นหลักนะครับ นั่นก็คือลายมือถึงยุคและกระดาษถึงยุค คือส่วนที่ผมมองเนี่ยเอ้ยบางทีกระดาษมันไม่สามารถโกหกกันได้ มันหลงเหลืออยู่ก็จริง ฉะนั้นกระดาษถึงยุคพลิกด้านหลังมาลายมือต้องถึงยุคด้วย สองวิธีการดูจุดนี้เนี่ยก็ต้องดึงไว้เป็นหลักคือควบคู่กันไป ก็ยังไม่จบกับคำถาม แล้วถ้าเป็นกระดาษหนังไก่แต่ไม่ใช่ท้อหัวแตกล่ะ จะเรียกว่ายุคอะไร ก็ในวงการเนี่ยมีชื่อเรียกกันแล้วนะครับว่ายุคกลาง ณ ปัจจุบันนี้ก็มีวิธีในการแยกในลักษณะแบบนี้ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับสำหรับยุคต้นยุคกลางอะไรก็แล้วแต่ คือให้เรามองจาก budget เป็นหลักว่าเรามีงบยุคไหน สมมุติว่ามีงบยุคต้น ห้าหมื่น คือเราก็พุ่งไปยุคต้นเลย เราไม่ต้องไปจ่าย สองหมื่น คุมเครือ กระดาษได้แต่ลายมือไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแบบนั้น คือเราเล่นเล่นให้ขาดไปเลย ตอนที่ผมเล่นแรกๆไม่มีนะครับ ไม่มีการแยกว่านี่คือยุคกลาง นี่คือยุคอะไรต่างๆ จะมีแค่สองประเภทเท่านั้น คือยุคต้นกับยุคปลาย มาสรุปกันว่ารูปพ่อเที่ยงลายมือพ่อป่องเนี่ยมีชื่อเรียกตามยุคดังนี้นะครับหนึ่งยุคต้น สองยุคกลาง สามยุคปลาย พี่ๆเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็เป็นการเล่นแบบสากลที่ศิษย์เขาเล่นกัน อย่างที่ผมพูดเลยท่านมีงบลายมือพ่อเที่ยงท่านก็มุ่งไปเลย ต้องไปซื้อยุคกลางโดยที่เจ้าของพูดคลุมเครือว่ายุคต้น แล้วเวลาขายเนี่ยมันไม่ได้ขายเท่ายุคต้น ไม่ได้มาดราม่าไม่ได้มาซีเรียสอะไร แค่มาแยกเพื่อที่จะให้นักสะสมมือใหม่เนี่ยเข้าใจกันโดยง่ายนั่นเองนะครับ คำถามต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการจัดสร้างรูปพ่อเที่ยงการจัดสร้างรูปพ่อเที่ยงแต่ละใบเนี่ยก็นะครับพ่อป่องเนี่ยท่านก็จะจารให้ลูกศิษย์ไว้ใช้กันปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีลูกศิษย์ที่ชอบฉากไม่เหมือนกันก็จะอาจจะมีพกไปแล้วก็ให้พ่อป่องท่านจารเลยเป็นที่มาของฉากแปลกๆในทุกวันนี้ฉากส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดตาม reaction ของพ่อเที่ยงจริงๆโอเคนะครับผมก็รวบรวมรูปถ่ายคุณพ่อเที่ยงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันว่ามีกี่แบบมีกี่ฉากอาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมเคยพบเจอแล้วกันนะครับก็จะมีชื่อเรียกแบบที่ผมบอกหน้าจอนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายท่านพ่อเที่ยงที่หลายท่านอาจจะเคยเห็นหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็จะมีหลายๆ reaction ตามภาพหน้าจอนี้ไปนะครับก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะชอบหกฉากที่ผมบอกเลยฉากบวชหิ้งเต็มกรมอู่กรมตำรวจเสื้อกล้ามอะไรประมาณนี้ถ้าให้ผมพูดว่าฉากนี้ชื่ออะไรยังไงเนี่ยนะครับก็อาจจะพูดไม่หมดพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดูตามหน้าจอได้เลยอย่างฉากที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นฉากที่เรียกว่าฉากถือเข็มหรือเรียกว่าฉากชันเข่าแล้วกันนะครับรวมไปถึงฉากกรมอู่นะฮะ อย่างที่ผมบอกเลยว่าเป็นฉากรับราชการกรมอู่ต่อเรือครับหลายๆท่านก็อาจจะเรียกตาม react ตามภาพนั้นเลยนะครับอย่างเช่นฉากพนมมืออ่ะก็จะเรียกพนมมือกันฉากบวชอะไรในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมให้พี่ๆเนี่ยได้ร่วมทายกันจากที่ผมได้แจ้งข้อมูลไปบางส่วนเนี่ยพี่ๆก็อาจจะดูคร่าวๆแล้วก็อาจจะน่าจะตอบได้เป็นรูปถ่ายท่านพ่อเที่ยงนั่นเองเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆทายกันว่าสิ่งที่ผมซื้อมาสิ่งที่ผมเช่ามาเนี่ยเป็นฉากอะไรและเป็นลายมือใครเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ใบที่หนึ่ง นะครับให้พี่ๆร่วมถ่ายกันแล้วกันเดี๋ยวผมมีรางวัลให้เป็นสติกเกอร์หรือเป็น พระผงก็ได้ บานแรกนะครับลองทายเข้ามาดู นี่ว่าเป็นฉากอะไรและเป็นลายมือใคร นี่ นะครับบานแรกนี่ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งคำถามแต่ว่าเป็นสามช็อตนะครับบานที่สอง อ่าเป็นฉากอะไร เป็นลายมือของใครนะครับ choice ก็มีแค่สอง choice นะครับ ลายมือพ่อป่องกับลายมือพ่อเที่ยงนะครับก็ลองถ่ายมาแล้วกันนะครับ นี่ฉากที่สาม นี่ฉากยอดฮิต น่าจะตอบกันได้อยู่แล้ว นี่ครับด้านหลัง นี่ เป็นลายมือใครนะครับ โอเคนะครับก็ลองทายเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวมี รางวัลให้ก็สำหรับท่านใดที่อยากเช่าวัตถุมงคลบ้านมีดีติดตามผมแล้วกันนะครับที่แฟนเพจลองเข้ามาดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดสามฉากนี้ไว้ให้ถามกันเข้ามาเยอะว่ามีแต่คลิปซื้อไม่มีคลิปขายบ้างเหรอนี่ฮะเดี๋ยวลองเข้ามาติดตามแล้วกันแต่อย่าลืมทายคำถามกันนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยร่วมกิจกรรมกันเยอะๆรู้สึกเออดูแล้วมันสนุกหรือมีประโยชน์ต่อตัวท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมได้ในการกดแชร์คลิปนี้กดไลค์คลิปนี้หรือกด Subscribe เผื่อจะได้แบบมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไปโชว์บนหน้าฟีดท่านบ่อยๆก็อย่าลืมนะฮะทายกันเข้ามาให้เยอะสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้สำหรับท่านที่เพิ่งมาศึกษานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ฝากติดตามทุกช่องทางของ เอมีดี ด้วยหรือใครมีพระเครื่องนะครับอยากจะส่งขายเป็นพ่อเที่ยงน่วมมานาเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกก็ add ไลน์นะครับ at sign เอมีดี บนหน้าจอนี้ได้เลยหรือจะสแกนก็ได้ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ